สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทุกคนจ้า วันนี้นำรถเสี่ยหนึ่งอีกคือเก่าจ้า ออกมาปลูกอ้อยจ้า ประมาณไร่ได้หน่อยนี่ละจ้า เข้าใกล้บ่ได้ดอกพี่น้อง ไง ฝุ่นหลายจ้า สวัสดีไปทางแฟนเพจเฟซบุ๊กนำนะจ้า บ่ได้มาลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งหลายมื้อแล้วจ้า มากับรถไถเสี่ยหนึ่ง คูโบต้าเนาะจ้ะ คูโบต้า M6040 นะจ้ะ มื้อนี้ปลูกอ้อยก็สำบายอยู่จ้ะ ลมพัดดีอยู่ แดดก็บ่แฮงดอกจ้ะ ว่าก็เริ่มลมหนาวเข้ามาแล้วเนาะจ้ะ มาสิพามาเบิ่งใกล้ๆ จ้ะ เนื้อที่ก็ประมาณไร่หน่อยๆ นี่ละจ้ะ พื้นที่เฮาก็เอียงเนาะจ้ะพี่น้อง มันพื้นที่แบบบ่สม่ำเสมอกันจ้ะ ขอขอบคุณพี่น้องที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เนาะจ้ะ น้ำฝนก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อจ้า หม่องนี้มันก็เป็นหลุบน้ำเนาะจ้ะ ตอนนั้นเฮาก็ลงไถบ่ได้ ก็เลยสิได้มาปลูกลุนหมู่จ้ะ หม่องหลุบนี่ เพราะว่ามันก็เป็นไฮ่นาเก่าเนาะจ้ะ เฮามาโละออกเป็นปลูกอ้อยเนาะจ้ะ ว่าแต่กี้เฮาก็เฮ็ดนาเฮ็ดหยังเนาะจ้ะ เฮาก็เลยมาโละออกมาปลูกอ้อย ว่านาเฮาก็เฮ็ดสองสามแปลงอยู่จ้ะ หม่องนี้เฮามาเช่าเพิ่น ก็เลยได้มาปลูกอ้อยจ้ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้น้ำฝนเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้ะ มื้อหน้ามาพบพ้อกับน้ำฝนใหม่จ้า